เป็นคำถามสำหรับคุณบุญชัยนะครับ คือธุรกิจที่เป็นขนาด เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่สามารถจะไปตั้งโรงเรียนพัฒนาคนงานแรงงานของตัวเอง เหมือนอย่างบริษัทขนาดใหญ่ๆ จะแก้ตรงนี้ยังไงครับ
คงไม่ได้ฮะคงคงตั้งเองไม่ได้นะฮะ ก็ต้อง เอ่อ มาใช้บริการนะอย่างอย่างอย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะฮะ คือส่งคนมา
มาเรียน
พัฒนา มาศึกษา
ครับ
จากในสถาบันต่างๆที่คุณอิสระก็จะทำทาง ซี พี ก็ทำทางผมก็ทำ
ครับ
ส่งเข้ามาเรียนนะแล้วก็เราเราก็จะให้ความรู้ไปนะไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นลักษณะสถาบันปิดแต่เป็นสถาบันที่เปิดสำหรับทุกคนนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นหนทางหนึ่งนะครับ
ครับ อ่าฮะ
หลายๆครั้งที่ผมพบกับคุณก่อศักดิ์นะฮะนะที่ที่เป็น
อ่าฮะ
ซี อี โอ ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ เขาจะบอกเสมอว่า ทางเครือสหพัฒน์ต้องตั้งสถาบัน
อืม
สอนนะทางด้านธุรกิจนะให้กับ อย่างน้อยเรื่องค้าปลีก
อ่าฮะ
พูดจะตลอดเวลาเลย แล้วมามาเจอคุณอิสระคุณจะบอกว่าต้องทำนะพวกเราอะตอนนี้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะการพัฒนาอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมันจะด้อยก็ทุกที
อืม ครับ
แรงงานเราก็ด้อยคุณภาพไปทุกที
อืม
ที่ผ่านที่ผ่านมาตลอดที่อย่างท่านทุกท่านพูดถึงก็เพราะว่าเราขายแรงงานมาตลอด
อ่าฮะ
นะแล้วก็เสพติดกับ กับอันนี้เรารุ่งเรืองมาจากการขายแรงงาน เอฟ
ครับ
ดีไอ นะฮะส่งเอาเข้ามานะฮะแต่จริงๆแล้วสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดมาหลายปีแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทย จะทำอะไรก็ต้องเอาฝรั่งมาลงร่วมลงทุนเอาเทคโนโลยี
อืม
มาทำไม
อ่าฮะ
ทำไมคนไทยฉลาดฉลาดทั้งนั้น บริษัทในเครือผมก็สามารถค้นคว้าอะไรได้หลากหลายอย่าง
อ่าฮะ
สุดท้ายก็ต้องไปเอาต่างชาติมา
อืมอืม
อย่างผมเพิ่งไปซื้อเรียกว่า homogenizer ตัวหนึ่งนะให้กับโรงงานนมของผม
อืม
นะฮะ คนไทยก็ผลิตได้ ประมาณ เก้าแสน บาท
อืม
นะฮะแล้วก็มีของเยอรมัน สองล้านห้า
อืม
พอให้เขาเลือก
ครับ
ให้โรงงานเลือกบอกเอาเอาเยอรมันดีกว่าสบายใจดีสบายใจดี
เอาสองล้านห้าโอ้
นะ
ครับอ่าฮะ
นะผมบอกคุณจะเลือกเขาที่คุณไม่ดูสมบัติของเขาแตกต่างยังไงคนไทยเรามีความสามารถนะทำไมต้องไปซื้อของเยอรมัน
อ่าฮะ
มันมีความเป็นค่านิยมอะที่เขาเชื่อฝังใจนะว่าถ้าเป็นของต่างชาติต้องดีกว่า
อืม อืม
แต่ผมคิดตลอดเวลาว่า คนไทยเป็นคนเก่ง
อืม
คนไทยคิดอะไรเป็น
อืม
แต่คนไทยขาดโอกาส
ครับ
นะที่จะได้เอาความคิดของตัวเองเนี่ย
อืม
นะมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ
อืม
และคนไทยก็ไม่มีเมืองไทยก็ไม่มีใครสนับสนุนเรื่องของ เอ่อเอาเอาเทคโนโลยีไทยมาใช้
ครับ
นะฮะทุกอย่างก็ซื้อเทคโนโลยีหมด
อืม
เราร่วมทุนต่างชาติต่างชาติก็เอา เทคโนโลยีมาหลายครั้งเทคโนโลยีต่างชาติมาใช้ไม่ได้นะฮะ
อืม
เราต้องมาแก้ไขเองทำเอง
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นความความเคยชินนะฮะอย่างที่ดร.วิชิตบอกว่ามันเป็นเสพติด
อืม อืม
นะความสบายตรงนี้นะฮะผมคิดว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยน
ครับ
ผมว่าเมืองไทยเนี่ยต้องลดการพึ่งพา
อืม
พึ่งพาต่างชาติ
ครับ
นะแล้วค้นคว้าอะไรด้วยตัวเองแล้วทำให้ออกมาสำเร็จ
อืม
ธุรกิจขนาดใหญ่ต้องส่งเสริมนะต้องไปเอา สิ่งที่ค้นคว้ามาได้เนี่ยเอามาพัฒนา
ครับ
ในระดับ การพาณิชย์ได้นะฮะถึงจะถึงจะเรียกว่าอนาคตของเราในในเรื่องการผลิตเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ อืมฮึ
มันต้องเกิดขึ้นมาจากคนไทย หลายประเทศคงคิดอย่างนี้นะผมผมเรียนนิดหนึ่งนะซัมซุงเนี่ย เราก็เคยร่วมทุนกับซัมซุง
ครับ
เมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว
อืมฮึ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นซัมซุงเนี่ยเราสั่งคุณแอลอาจจะพูดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะว่าซัมซุงเราเนี่ยสั่งทีวีเข้ามาเราก็ผลิตทีวีผลิตทีวีมาพอเปิดสองวันมาเสียแล้วเราซ่อมไม่ทันเลยนะฮะตอนนั้นนะนะ
อ๋อ
นะซ่อมไม่ทันเลย ไอ ซี ซี นี่ซ่อมโดนเขาว่าโดนเขาด่าหาว่าเอาสินค้าอะไรมาขายก็ไม่รู้
ฮะ
ตอนนั้นเขาขายเพราะต้องการจะแข่งขันในเรื่องราคาซื้อของถูกขายของถูกอย่างเดียวนะฮะ
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นแล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเจอประธานซัมซุงเนี่ย ผลกำไรของซัมซุงเนี่ยนะฮะ net profit ประมาณ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนั้นนะฮะ
ตอนนั้นเลยฮะ
volume business ใหญ่มากแต่กำไรอยู่
อ่าฮะ
จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หลังจากนั้น ผมน่าจะยี่สิบปีแล้วที่ผมเจอประธานซัมซุงหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนใหญ่เลยเขาแก้ไขใหญ่
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่ซัมซุงคิดเองอย่างที่ดร.วิชิตบอกนโยบาย เอ่อเอ่ออะไรนะคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของซัมของของเกาหลีเนี่ยต้องกำหนดว่าพวกคุณต้องทำอย่างนี้คุณอย่าไป
เกาหลี
เล่น ขายของโดยเอาของถูกเอาความถูกเป็นตัวนำ
อืม
คุณต้องขายความแตกต่างคุณต้องขายความไฮเทคโนโลยี
อืม
แต่หลังหลังจากนั้นผมก็เห็นพอแกะไอ้ ไอ้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
มาข้างในชิป มาจากเกาหลีมาจากซัมซุงเป็นต้น
อ๋อ
เขาเริ่มจากตรงนั้นนะฮะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแกะโทรศัพท์
ครับ
StarTAC
อืม
ของของไอ้ไอ้เน่นมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันเป็นซัมซุงอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ
ฮะ
แล้ววันนี้วันนี้ทั้งจีนทั้งเกาหลีเนี่ยเขาหันไปทางนั้นตอนนั้นหมดแล้ว
ครับ
เขามีผมว่าเขามียุทธศาสตร์ของของชาติ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ใช่รัฐบาลนะฮะ
อือหือ
คงต้องเอาเอกชน นะที่มีความคิดในการพัฒนายุทธศาสตร์มาร่วมเป็นคณะกรรมการ
ครับ
อย่าเอานักการเมืองอย่าเอาข้าราชการ
อืม
นะฮะเพราะงั้นมันจะไม่สำเร็จแน่ๆเลยนะฮะ
อ่าฮะ
นะ <laughs> ก็ต้องเอาคนอย่างอย่างคุณคุณคุณแอลอะนะคุณคุณคุณอิสระเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
นะฮะมามาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการผมว่าอนาคตของเราก็จะมีนะฮะถ้าเรา
ครับ
มุ่งมุ่งตั้งยุทธศาสตร์ของประเทศ
อือหือ
นะฮะแล้วก็เดินไปในทิศทางที่มีการผลักดันด้วยการสนับสนุนด้วยความเข้าใจที่ดีของรัฐบาล
อือหือ
นะฮะรัฐบาลนี้ก็ได้
อืม
นะฮะ เราว่าเรามีอนาคตแน่แต่ถ้าเราไม่ตั้งยุทธศาสตร์ของเราขึ้นมาแล้วก็สเปะสปะอยู่มาอยู่เรื่อยสเปะสปะมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
นะมันจะมันมันไปไม่รอดนะฮะเมืองไทยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับคำถามของคุณอิสระนะครับบอกว่า อย่างวิธีแก้ปัญหา low productivity ในภาคการเกษตรอย่างตอนนี้ที่เจออาจจะมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งลงทุนเพิ่มหรือสองย้ายคนออกมาสู่อุตสาหกรรมบริการ ถามคุณอิสระว่าวิธีไหน ที่รัฐบาลควรทำ และแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดหรือคุณอิสระมีวิธีแก้ด้วย
คำถามอันแรกอะไรนะครับ
คำถามแรกนะฮะคือ low productivity ในภาคการเกษตรตอนนี้ที่เราเจอกันอยู่เนี่ยนะครับ ทางผู้ถามก็เสนอมาว่าเอ๊ะมีลงทุนเพิ่มได้ไหมหรือย้ายคนออกมาสู่ภาคอุตสาหกรรมบริการ สองวิธีนี้ในมุมมองของของคุณอิสระเนี่ยคิดว่าทำได้ไหมหรือว่ารัฐบาลควรจะทำไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับจริงๆแล้ว low productivity เนี่ยมัน มันจะแสดงว่าเราเราไม่ต้องย้าย เราก็ ผลิตให้มันดีขึ้น
นะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูศักยภาพอย่างกับนานาที่ว่าเนี่ยมีเจ็ดสิบล้านไร่เนี่ยครับ
นะฮะ
ปลูกข้าวที่คุณบุญชัยบอกว่าเฉลี่ยได้สี่ร้อยกิโลสี่ร้อยกว่ากิโลเนี่ย
ครับ
ก็มันมียี่สิบเจ็ดล้านไร่ที่มันได้สองร้อยกว่า
อืม
ยี่สิบเจ็ดล้านไร่นั้น
อืม
ใช่ไหมมันมันได้สองร้อยอ่ะ
ครับ
มันก็เฉลี่ยไปทั้งหมดทีนี้ถ้าเอาไอ้ยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยตัดออกมาเอาไปปลูกมันปลูกอ้อย
อืม อืม
ไอ้นั่นมันก็จะเป็นประมาณ เจ็ดแปดร้อย
อืม
ที่เหลือ
อืม
ไอ้ตรงนั้นก็ไปพัฒนาให้เป็นเป็นพันหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าไร่หนึ่งเนี่ย ยกตัวอย่างเรื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย
ครับ
แปลงเล็กๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้มันแปลงเล็กๆห้าไร่สามไร่จริงๆเราก็ต้องการ ขั้นต่ำเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยประมาณ สามสิบไร่ที่ทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
สามสิบไร่ต่อหนึ่งแปลง
ครับ
เพราะว่าเครื่องจักรตัวหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้าวได้ห้าสิบไร่ถ้าได้สามสิบไร่เนี่ยเขาคุ้มแล้วเขาคิดไร่ละหกร้อยบาท ถ้าได้สามร้อยกิโลเนี่ย ข้าวหนึ่งตันเนี่ยจะประมาณ สองพัน ค่าเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าได้หนึ่งตัน ไร่หนึ่งได้หนึ่งตันเนี่ยค่าเก็บเกี่ยวคือหกร้อยบาท
ครับ อืม
ต้นทุนเฉพาะค่าเก็บเกี่ยวนะครับ
อืม
ไม่ต้องยังไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้น
อืม
productivity มันก็คือว่าทำยังไงศักยภาพของผืนดิน know how วิธีการจัดการ ให้มันได้หนึ่งตัน
อืม
ต่อไร่
อืม
แทนที่จะเป็น สองสามร้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลที่เราแข่งขันมาเนี่ย เราก็คือเราต้องให้ได้สิบสองตันต่อไร่
อืม
benchmark ตรงนี้สมัยก่อนมัน เจ็ดแปด ตันเดี๋ยวนี้สิบสองตัน
ครับ
ถ้าร้อยสิบสองตันเนี่ยมันก็ได้ไร่หนึ่งปีหนึ่งก็ชาวไร่เขาได้ขายอ้อยได้ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน บาท
อ่าฮะ
กำไร ห้าพัน บาท สี่พัน บาทต่อไร่
ครับ
มันก็อยู่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
productivity เนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องทำได้การย้ายฐานการผลิตเนี่ยนะครับ ผมยังมอง pro and con เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหนีเสือจะปะจระเข้หรือเปล่า
อ๋ออ่าฮะ
นะครับการย้ายต้องย้ายไปทีละนิด
อืม
เพราะว่าถ้าเราย้ายไป infrastructure ไม่พร้อม ยกตัวอย่างว่าโรงงานอะไรก็แล้วแต่ ย้ายไปแล้วไฟฟ้ามันเดินเดินหยุดหยุดเนี่ยบางประเทศเนี่ย
อ่าฮะ
ต้นทุนแพงครับ
อืม
นะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่เรายังมองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
คือแรงงานเนี่ยนะครับไปจ้างถูกเนี่ยคิดผิด
อือฮึ
คือถ้า แรงงานเนี่ยเขาอยากจะได้เนี่ยเขามาประเทศไทยอยู่แล้ว
อืม
เขาได้ สามสี่ร้อย บาทเราไปคิดว่าสองร้อยบาทเขาจะทำกับเราเนี่ยผมว่าระยะยาวเขาไม่เราถ้าเราข้ามไปนะครับ
ครับฮะ
ผมว่าเราคิดผิด
ใช่
ในความเห็นของผมนะฮะ
ครับ
ค่าไฟฟ้าไม่รู้จะถูกกว่าเราหรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะครับ ค่า ไปท่าท่าเรือส่งออกไม่รู้จะถูกดีดีเท่าเราหรือเปล่าประสิทธิภาพ
อ่า อ๋อ
เพราะผมคิดว่าต้องดูให้ตลอด
อ่าฮะ
ตลอดทั้ง value chain นะครับ
ครับ
เพราะผมถ้าผมคิดแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยยังจัดการได้อีกมากเพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้จัดการ
อืมฮึ
นะครับแล้วก็ผืนแผ่นดินถ้าเป็นเกษตรนะครับถ้าเป็นเกษตรเนี่ยประเทศไทยเรามีที่ดินต่อคนต่อหัวในอาเซียนเนี่ย
ครับ
เราดีที่สุดเราได้เรามีมากสุด
อืม อ๋อฮะ
นะครับเรามีมากสุด เรามีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่นะครับที่ปลูก พืชได้
อ่าฮะ
นะครับ พม่านี่มีแค่ประมาณ หกสิบล้านไร่
โอ้
นะครับ
ฮะ
กัมพูชานี่ก็มีประมาณแค่ สี่ล้านเฮกตาร์สี่หกยี่สิบ ยี่สิบห้าล้านไร่
ครับอืม
ประมาณนี้ประเทศสปป.ลาวมีแค่ ประมาณไม่ถึงสิบล้านไร่ครับ
อืมฮึ
นะครับเพราะเรามีมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเราเองไม่ได้ใช้ศักยภาพของผืนแผ่นดินไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม
นั่นเองครับ
ครับฮะคำถามสุดท้ายสำหรับคุณศุภลักษณ์นะครับเอ่อ
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่อยากจะตั้งร้านค้าขาย อยากจะวันหนึ่งข้างหน้าใช้ Fighting Mode แบบคุณศุภลักษณ์ แล้วขึ้นไปเป็นระดับภูมิภาคเนี่ย ยังทำได้อยู่ไหมครับ
อ๋อได้แน่นอน
อือฮึ ฮะ
เปอร์เซ็นต์ อ่าเอ่อคิดว่าอันนี้ได้แน่นอนนะคะ
อือฮึ
แต่พอดีเมื่อกี้ฟังที่ คุณบุญชัยได้ได้พูดขึ้นมาแล้วก็
ครับ
คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยคือพอดีตัวเองเป็นเป็นหมอยา <laughs> ชอบจ่ายยาให้พนักงาน
อ่าฮะ
<laughs> คือกำลังคิดว่าแผนฟื้นฟูประเทศไทยเนี่ย คือถ้าเป็น dream นะคะ ultimate dream ที่ว่าเออไม่ใช่
อือฮึ
ultimate dream ultimate wish แล้วกัน
ครับ
อยากจะเห็นยังไง คือมันน่าจะมี tier นะอย่างที่แรกแรกเลยที่บอกว่าเกาหลีเนี่ยเขามีประชากร
อ่าฮะ
let's say เจ็ดสิบล้านคน
ครับ
นะเขาก็ต้องมาแบ่งดูว่า เอาละเหมือนนักเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้กลุ่ม A เนี่ยที่ว่าโอ้โหเสร็จแล้วให้ทุนมันเนี่ยมันจะไปได้เร็วมากแล้ว
อืม
มา กลุ่ม B กลุ่ม C กับกลุ่ม F
อ่าฮะ
ทีนี้ก็อยากจะแบ่งกลุ่มเหล่านี้ออกมา
ครับ
หรือว่ากลุ่ม A นี่คือพวก conglomerate
อืม
นะซึ่งอันนี้เป็นเป็นตัวใหญ่เลยแหละสถานการส่งออกซึ่งเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมทางด้านเครื่องนุ่งห่มหรืออุตสาหกรรมจิวเวลรี่
อืม อืม
อะไรเนี้ยควรจะเขาต้องการอะไร
อืม
คือคืออย่างที่บอกว่ามีกลุ่มใช้ยุทธศาสตร์
ครับ
ยุทธศาสตร์มันต้องรักษาเป็นแนว
อืม
นะถ้าเกิดจิวเวลรี่จะทำให้เขายังไงเขาต้องการอะไรเครื่องนุ่งห่มแฟชั่นจะทำยังไง
อืม
เครื่องผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์จะทำยังไงคือมันต้อง
อืม
คือเหมือนรัฐบาล
ต้องแบ่งให้ชัด
<laughs> ถ้าเขารับฟังนะ
อ่าฮะ
คือควรจะแบ่ง
แบ่งให้ชัด
ขึ้นมาเป็นเป็นยุทธศาสตร์สำหรับรุ่นรุ่นเดอะ
ครับ อือฮึ
ที่ว่าไปได้เร็วมาก
อืม
นะนั่นคือรุ่นรุ่น conglomerate
อ่าฮะ
รุ่นที่สองก็คือรุ่นอย่างเอาโอเคเอาลองลงมาแบบอาจจะเรียกว่า เอส เอ็ม อี หรือ medium enterprise แล้วก็ลงมาเนี่ย
อือฮึ
เขาจะเติบโตได้อย่างไร ในธุรกิจที่ sectional แยกออกมาแล้วก็
ครับ
เขาต้องการอะไร เช่นเขาต้องการฐานงานด้านการเงิน ต้องการ creative ต้องการ training
อืม
ต้องการอะไร เอาคิดว่ามันถ้าทำแต่ไม่ใช่ one Rome is not built in one day อยู่แล้ว แต่ห้าปีนี้มันต้องทำได้
อ่าฮะ ครับ
นะวางไปเลยห้าปีว่าคุณต้องการยังไง
อือฮึ
ทีนี้มามาพูดถึงกลุ่มระดับล่าง
ครับ
พวกชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ชาวอะไร ซึ่ง ถามว่าทำไมเมื่อก่อนนี้คุณพ่อเอาเคยถามคุณพ่อว่าทำธุรกิจเรื่อง entertainment มันได้รายได้ดีไปทำนา
อืม อืม
นะฮะ เราก็ต้องมาดูว่า คนฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม
ทำไมรายได้ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่มี tourist เลย
อ่าฮะ
แต่ mall เขาเนี่ยเยอะมากกว่าเมืองไทยอีกเป็นเท่าๆ
อืม อืม
local consumption เขาสูงมาก
อืม
เพราะว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยหนึ่งพูดภาษาอังกฤษเป็น
อืม
สองเต้นรำได้ร้องเพลงได้
อืม
นะคะทำอะไรก็ได้เสิร์ฟก็ได้อะไรก็ได้
อืม
all the cruise line ที่อยู่ในโลกเนี่ยฟิลิปปินส์ทั้งนั้น
อืม
แม้ที่ฮ่องกงนี่แม่บ้านฟิลิปปินส์หมด
ครับ
รายได้สูงกว่าคนไทย เพราะฉะนั้นไปที่นั่นเนี่ยแบงก์เขาถึงได้ใหญ่มาก
อ่าฮะ
เพราะคนฝากเงินเยอะ
อืม
นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีแบรนด์เข้าไปเยอะ ไม่ได้มีแบรนด์เมืองนอกไปเยอะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีหนี้อะไรเยอะแยะใช้เมื่อกี้ให้เห็นดูว่ารู้สึกหนี้ไม่ได้เยอะ
อืม
แต่เราก็ต้องมาดูว่าฐานคนเหล่านี้เราจะปล่อยให้เขาเป็นคือโอเค เราเป็นเกษตรกรเราเข้าใจ
ครับ
แต่ก็จะผลิตข้าวก็ถ้าอาจจะมองแบบอาจจะ commercial ไปหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ว่าเราควรจะถ้าเราจะเอารายได้เข้ามาเยอะเนี่ย
อ่า
เข้าประเทศเขาเยอะอะไรที่เป็น main เหมือนอย่างทำห้างเนี่ยนะคะ ถ้าจะเอามากที่สุดอยากจะได้cosmetic เพราะ margin สูง
อืม
กำไรดีแต่ถ้าไปขายปากกาดินสอด้ามละสองบาทอุ้ยขายเกือบตาย
อืม อืม
ใช่ไหมคะคือเราก็ต้องมาคิดว่าเราจะเล่นวิธีไหน
อ่าฮะ
เราก็เอา conglomerate ก่อน
ครับ
แล้วเราก็มาลง medium enterprise
อืม
แล้วก็ลงไปข้างล่างแต่ข้างล่างอย่างที่บอกว่าเรื่องภาษาก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม ครับ
นะบางที ผลผลิตของเราเนี่ยคือถ้าเราจะทำเหมือนทำเคยมาบอกว่าทำข้าวยังไงให้มันมีมีค่าเท่ากับน้ำมัน
อืม
นะเห็นท่านประธานธนินชอบพูดว่า
อืม
make the rice the food
อืม
valuable as valuable as
โอ้ย
น้ำมันอ่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ครับ
วันหนึ่งประชากรในโลกอาจจะต้องกินก็อย่าบอกว่าจะซื้อทุเรียนอย่างนี้
อืม
เคยเห็นเมลอนลูกเป็นหมื่นไหมคะ
<laughs> ยัง
เอาที่ญี่ปุ่นมีเมลอนลูกเป็นหมื่น
โอ้อืม
นะฮะเราอะผลไม้เหล่านี้หรืออะไรเหล่านี้เราก็ถ้าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ให้มันผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกไป retail packaging สวยๆ มันมีค่าขึ้นมาทันที
ครับ
วันนี้มักกะรองเข้ามาเนี่ยอันนี้เนี่ย
อืม
โอ้ยตายแล้วปีแอร์แม่ลาดูรี อะไรคริสปี้ครีมอะไรขายกันระเบิดเถิดเทิงไอ้แกเรตป๊อปคอร์นวันละขายวันละล้าน
อืม อ่าฮะ วันละล้าน
ฮะ
โอ้ฮะครับ
ไม่ใครจะเชื่อขายวันละล้านไอ้ป๊อปคอร์นเนี่ยที่ซื้อกันที่แกเรตที่พารากอน
ครับ
แล้วก็ตกใจว่ามัน packaging มันแบรนด์เนมทั้งนั้น ก็เราก็กินป๊อปคอร์นทุกวันแถวเมเจอร์ซีนีเพล็ก
อืม
มันแบรนด์
อืม
อันนี้เราจะทำยังไงคือเอาก็เลยคิดว่ายุทธศาสตร์ของประเทศ
อืม
ถ้าจะสู้กันเนี่ย นะคะคนที่วางกลยุทธ์เนี่ยต้อง ไม่ใช่ genius นะ
อืม
เพราะ genius บางทีคิดอะไรไม่รู้
อืม
<laughs> ต้องเข้าใจ
อ่า
แล้วก็ต้องฟัง
ฮะ
นักประกอบการ แล้วก็ต้องฟังในทุกทุกธุรกิจในทุก sectional ในทุก tier ด้วย
ครับอืม
แล้วก็ไปแบบ เอาแผงแรก run ไปก่อนเหมือนนักเรียนทุน
อ่าฮะอืม
<laughs> นักเรียนทุน นักเรียนที่สองที่สามก็คือคิดว่า
ครับ
ถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะ ประเทศไทยสู้เขาไม่ได้แน่นอน
ครับ
within five years ten years ไม่มีทางมองไม่เห็นเลย
ครับ
hopeless
อืม
อันนี้แล้วใครจะเป็นคนพูดให้ ทางรัฐบาลทราบ ต้องฝาก
ครับ
ท่านนายกสมาคมทั้งหลาย นายกสมาคมหอการค้าต่างๆ
<laughs> อ่า
ต้องต้องรุนแรงแล้วค่ะ ต้อง aggressive เพราะว่าเกาหลีคุยเกาหลีนี่มันทุบโต๊ะคุยกันนะคะ
อ่าฮะ
เขาไม่พูดหวานนะคะเขา แอลคุยกับเขาเนี่ยเขาทุบโต๊ะใส่มาแล้วเฮ้ยเราทุบโต๊ะใส่เขาบ้าง <laughs> มันสูบบุหรี่พ่นหน้าเราเราก็สูบบุหรี่พ่นหน้ามันบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันจำเป็นต้องต้องถึงเวลาต้อง
ครับ
ที่ท่านบอกว่าต้องพูดกันเรื่องจริงแล้ว
อ่าฮะ
อย่ามาพูดกันเรื่องสวยงามอย่างเดียว แต่โอเคละเราท่ามกลางปัญหา
ครับ อืม
เราก็ต้อง motivate ด้วยไม่งั้นทุกคนก็เหี่ยวหมดเลยไม่มีใครลงทุนไม่มีใครซื้อห้องแอลไม่มีใครซื้อ คอนโดมิเนียมเดี๋ยวตายกันหมดเลย <laughs> เห็นน้องพราวนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
<laughs> ก็เลยอยากจะฝากว่า
อ่าฮะ
ท่ามกลางปัญหาเรารู้ปัญหา แต่เรารู้ว่าเราจะแก้ยังไง
ครับ
แล้วเราต้องไม่ลืมตัวที่จะถึงเวลาแล้ว it's it's a time to change, it's a time to fight
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นั่นแหละครับขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ ปรับมุมมองส่องกลยุทธ์ธุรกิจยุคปฏิรูปนี่คือการตกผลึกทางความคิดแล้วก็การนำเอาประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมาเล่าสู่กันฟังบนเวที EIC Conference ในวันนี้ Thailand in Transformation นะครับในลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญดร.วิชิต สุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทั้งสามท่านด้วยนะครับขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ เริ่มต้นจากท่านแรกนะครับคุณอิสระ ว่องกุศลกิจครับ ท่านต่อไปนะครับคุณบุญชัย โชควัฒนาครับ และท่านถัดไปครับคุณศุภลักษณ์ อัมพุช และขอถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกกันนะครับ งานในวันนี้ EIC Conference Thailand in Transformation ก็ได้มาถึงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ในนามของธนาคารไทยพาณิชย์ผมบัญชาชุมชัยเวชรวมถึงผู้บริหารทุกท่าน ก็ขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่ได้สละเวลาเข้าร่วมฟังงานสัมมนาประจำปีอย่างนี้นะครับ และเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับฟังไปวันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนในประเทศไทยอยู่รอดต่อไปในอนาคตนะครับ และเราจะพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับ EIC Conference ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทั้งสี่ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และก็ขอถือโอกาสนี้ปิดฉากในเวทีนี้กันนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอได้รับความขอบคุณจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สวัสดีครับ